ตายซะไอ้สารเลว
รองผู้บัญชาการ เผ่าปีศาจศักดิ์สิทธิ์ตรงหน้าข้าแข็งแกร่งมากกว่าที่ข้ารู้จัก น่าจะอยู่ในขอบเขตวิถีการตรัสรู้ขั้นที่ 16 เหมือนข้า รองผู้บัญชาการ ทำไมมันดูเหมือนเริ่มเย็นลง
แผนการของเจ้าค่อนข้างน่ารำคาญ พวกสิ่งสกปรกนั่นออกมาจากไหนก็ไม่รู้ ข้าหมูหมายเลข 998 ที่พี่เสี่ยววางแผนเพลิดเพลินด้วยกันตอนปีใหม่ หมายเลข 998 หรอ พวกนี้คือเผ่าลายโลหิตที่เสี่ยวหลางจุนกับอัครมหาเสนาบดีจงพูดถึงงั้นหรอ เดิมทีข้าพูดว่าข้ากำลังมองหาร่องรอยของเจ้า แต่ตอนนี้เจ้าริเริ่มที่จะส่งมันไปที่ประตูของข้า มันบังเอิญ ระวัง พวกเขาเป็นผู้บ่มเพาะร่างกายที่สามารถบ่มเพาะได้ปกติ พวกเขายากที่จะรับมือ ทุบตีจนตายไปครึ่งหนึ่งและจับเป็น
น่าสนใจ ผู้หญิงของเผ่าปีศาจศักดิ์สิทธิ์ขอความช่วยเหลือจากขอบเขตสวรรค์และปฐพีขั้นที่ 14 เผ่ามนุษย์งั้นเหรอ เจ้าไม่ควรกลัว จักรพรรดิมนุษย์งั้นเหรอ ขอบเขตวิถีการตรัสรู้ขั้นที่ 16 ขอบเขตวิถีการตรัสรู้ขั้นที่ 16 นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ไม่ใช่พวกเขาพูดว่าน้ำกับไฟเข้ากันไม่ได้ สองคนนี้แสดงสดผสมน้ำกับไฟได้ยังไง ฟาว
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ